สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ประโยคภาษาอังกฤษที่ว่าถ้าเราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว เราจะบอกเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันได้เลยค่ะ
I have been fully vaccinated.
Me too, I have had the jab.
คำว่า jab ก็จะเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการนะคะ ใช้ในการพูดประจำวันก็จะหมายถึงการฉีดวัคซีนได้เหมือนกันค่ะ เหมือนกับคำว่า vaccinate เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการใช้ประโยคที่ว่าเราจะบอกคนอื่นว่ายังไงนะคะ ว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโคโรนาไวรัสเรียบร้อยแล้วนะคะ
I have been vaccinated against coronavirus.
Me too, I have had my COVID vaccination.
สำหรับวันนี้ขอจบวิดีโอไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้น้องๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ